สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพา ไปดู หาไปเอาหน่อไม้ สดๆ จาก กอไผ่เลยครับหน่อไม้ไผ่ป่า ผุด ยายเราขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วผุด หน่อไม้ไผ่ป่า น้ำเต็มสระแล้ว ตกมาอีแห้งๆอีสองสามรอบนี่เรียบร้อย น้ำ
โอ้
นี่บ่
หน่อไม้บ้ามได้นี่สิหนามันเอาหญ้า
ย่า
แปว
ไปเอามองไม่
ไม่
<laughs> มันหนามไม่เอาซ้ำ <coughs> โอ้ย
มึงเจาะแบบเป็ดๆนี่ก็ที่ได้หน่อไม้บ้าม
เอามองเป็นๆนี่ มันสิดังเร็วเลยดังกล้วยบ่
เอาใจ
ดังจ้อยเนาะ
โอ้สารเลย
ดังจ้อย
เอาพอไหม
มันเอาหญ้ามันหนาม มันหก มันหก
ระวังได้หนามทั้งหมดได้เขาฟันออกมานุ่มๆนุ่มๆ ถ้ามันปลูกมาเพื่อจะเอากัน
เอาไปเบิ่งหน่องามๆครับ
เอาไปทางไหน
บ่เอามันเอาหญ้าเฮาไม่เอาได้
มันจะได้ออกหลายมันฝนหักกระตกเต็ดนี้เด้
ฝนเขาสตกจักรอบนี่ สองสามรอบหนึ่งเนาะ
เอาก้อนหน้านี้มันเปะ
นี่เฮามาหม่องนี้นี่
เออซับไงแล้วเอาได้
แปลนเอาง่ายเฮาจะเอาได้ นี่โน่นี่
จ้าเด้อ
คักๆเลยเด้นี่ นั่น
ไม่ที่สารโซได้ โหคือเก่งใช่ปะ
แข็งบ่
ฉันได้หน่อหนึ่ง มันยากจะไม่เอา
จวบ จ้วย
เนี่ย
ก็ย่ามันดอทั้งถึง
ว่าละอัน
มันพอดีเอาหนามมันออกพอดีเลย
โอ้คือเก่งเลย ไม่เอาแต่ย่ามเลงเห็นบ่
ตุ้ยแน่ ได้มาแล้วหนึ่งหน่อ
พอดีมันมีโซมเนาะ หน่อก็เดินมีคักต้องมีคัก หันก็ได้ไปหักเอาไปให้นอนหันไป
นี่ ได้มาแล้วเด้อหนึ่งหน่อเด้อ
ได้นอนหนึ่ง ที่เด็กจ้อยนึกว่า
นี่เด้น่ะ
แม่นดีบ่อันนี้
แม่น
มึงยับนี่ยับนี่ มันไปเหยียบน้ำ เลาะบุญทางไหนได้อยู่บ่ นี่เลย อันนี้บ่
นั่นแหละได้เยอะมันหาเฮาเนี่ย
แต่มัน เกาะมือ
บูยุง
มันแง้มออกไปพู
ยุงพิลึก
ยุ่งจะเด้อ
โอ้ดูสมุนกะ เฮ้ยไปไหม
มันเยี่ยมมันพ่อเมืองเออ มันอึดเกาะนี้เถอะ บ้านเฮามันหก
บัดเพิ่นสะออเฮ็ดเพิงผนัมละโทงเพิ่นก้อนก็ดีเนาะ อยู่นี่ ป้าเฮ็ดเพิงผมได้อยู่นี่ มันเหาะสาให้
เขามันออกลา ออกทางเทิงมันมีออกลา
ได้มาอีกแล้วหน่องามๆหนึ่งอีกหนึ่งหน่อครับ
ไม้ไผ่ป่า
ไผ่ป่า ไม้ไผ่น้ำ
ไม้โบราณ เดี๋ยวนอนหนึ่งได้อยู่ มันหก เดี๋ยวนอนหนึ่งก็ตั้งอยู่นี่บ่นะ
มันหกเอาเนี้ย เอาไปเนี้ย
เดี๋ยวเข้าได้อยู่ ไม้ไผ่ป่าไปทับทับทับ แกะคักๆนี่เจ้าที่แกะไปบ้านเอาไม้ไผ่เหลง มาทางนี้ก่อนเดี๋ยวจะมาสาบอีเดี๋ยวนี้ ไปที่ไป
ไปทางหน้าทางหน้าก่อน
นี่มัน
มันเป็นแปลนเอาง่ายๆเนี่ย
เดี๋ยวนอนนี้
นี่ นอนนี่
เดี๋ยวนอนนี้
อุ้ย น่า
หน่อไม้ไม่น่าจะของเลยเนาะ
จุ้ย ได้อีกแล้ว
นี่ก็เป็นตะแกรงอะแต่หีมันอ่อน ได้แหนงมันกะอันนี้
มันถมออก
ฮัดแต่เท่านั้นมันแล้วเอามา ก็เริ่มมันล่ามากะท่านออกอยู่ได้ พอมือเราแกงนี่ยากแล้ว แล้วนี่อีเต้เพิ่งมาเฮือนกะหลายอยู่มาหา แห้งขึ้นกะยาเขาเก่งเจ็บเจ็บอะไรนี่ นี่แหนงหนึ่งนะ เอาคำยืมมีเถอะ ดูง่ายอยู่แล้วโกะทั้งคุณเสือทั้งนี้ไป
เอาจะบอกหน่อไม้ตับเต่านะ
บ้าจะเต่ามาประจาสิ
มันแข็ง
นี่ก็เอาไว้ทีหลัง มันพอดีใบหักแป๊บแป๊บ มันมี
เอาพ่อแกงนี่
เอาล่านะมันนี่นะ มันไปจับอาโกได้แค่เพื่อนแม่ลามนั่น
ที่มันมาซับเอาแล้วรอบหนึ่ง
บ่มันเอามาแต่พูด เอามาแต่พูด มันมีเหตุคือมันนี่เนาะ
จิ๊บ จิ๊บมันอยู่ข้างใน
มันสบายที่นี่คือรู้ไหม
น่ะ งามได้ตัวนี้ โอ้
เพิ่นเอาไปนอกกีฬาอยู่ตี
เอ้ย รับ
ยังเข้าไปเอาก่อน
ต๊อบเรียบร้อย นั่น
ได้นอนหนึ่ง เพิ่นมีเห็นบ่ เพิ่นมีเห็นแล้วก็เพิ่นเจอหม้อแวดมา มันดูมึงดูห้อยเพิ่น
ได้อีกแล้วบ่
ได้อยู่ได้แล้วเลย
นั่นมาอีกแล้ว
ได้นอน
มันเด้ทางในมันมืด
การเลย การเจาะการหาได้อันนี้มันเป็นกูเอาได้ นี่แม่นอีเบลด้วยหาหน่อไม้ใบบะหน่อไม้บำ ได้ก็ได้อยู่แล้วบ่เจอนะ
มันอยู่นี่อิ่มอยู่
มันมุน กูค่อยมาเห็นแล้วหน่อไม้ดงนี่นะ โอ้ดงบ้านดงนี้นะดงบ้านนี่ดงนี้
ไม่บำ
โอ้ย
ฝนก็ตกเสือ
โอเค ได้อยู่
โอเคมันอ่อนแล้ว
มันแดดกะละคือจนทำไมจนมาตาย
น่ะ
แต่นี้มันจะออก
เรียบร้อย
มาแล้วมันก็สองสับลาบอยู่ทางจับเอาให้มันออกหลาย นี่ก็
นี่ งาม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 พอแล้วครับ พอแล้วพอแล้ว แล้วพบกันใหม่ครับ ได้พอแกงละ พอแกงแล้วเลยนี่นี่นี่ เบิ่งผลงาน
ก็ไม่ได้
เออ
ได้อยู่นี่
นี่ แจ๋วครับ